ละจากกระเช้ากล้วยไม้เหลี่ยมเงยหน้าขึ้นและเห็นหญิงสาวหน้าตาแฉลมช่ำช้อยคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง เขายิ้มกับหล่อนแล้วก็ว่า มาหาใครจ๊ะ เอาดอกยูบิล่ามาขายจ้ะพี่แม่สาวยิ้มอย่างกระชดกระชอยตายจริงตายจริงที่นี้เจ้าคุณท่านก็เล่นดอกยูบิล่าที่นี่ก็มากมายก่ายกอง เสือเหลี่ยมไม่ยอมละจากดวงหน้าที่พราวไปด้วยเสน่ห์และยิ้มอย่างยียวนเสือเหลี่ยมนั้นใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนี้อย่างสงบเงียบทำงานยังถือว่างานที่เขาได้รับมอบหมายจากนิดนั้นเป็นความผาสุกอย่างหนึ่งของเขาเขาไม่มีความทะเยอทะยานสิ่งใดอื่นอีกเพราะกินหรือนอนภายใต้หลังคาบ้านนี้เขาได้รับความสุขได้รับความอบอุ่นอย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนิดและเจ้าคุณทรงได้มีความเอ็นดูแก่เขาอย่างดียิ่งการเงินการทองพอมีใช้สอยไม่ขาดมือเขาเองไม่ได้มีความหวังอะไรเงินที่ได้เพียงแต่ค่าบุหรี่หรือซื้อขนมหรือกาแฟเสื้อผ้าเขาก็ได้รับจากท่านนายพลอยู่เป็นนิจ ความสงบเสงี่ยมของเขาทำให้เขาไม่ยุ่งกับคนในบ้านเขาทำงานเมื่อถึงเวลากินเขาเข้าไปกินในครัวไม่ถือว่าอาหารที่กินจะอร่อยหรือไม่กินอิ่มก็ล้างถ้วยล้างชามแล้วกลับมาอยู่ที่เรือนหลังเล็กจิ๋วของเขาสูบบุหรี่หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้ต้นไม้ที่เพาะเอาไว้มีมากมายผู้คนในบ้านจึงพากันยำเกรงเขาทั้งรู้ว่าเขาเป็นคนของธิดาท่านนายพลเคยผ่านงานฆ่าคนมามากต่อมากแล้วด้วยตายจริงหญิงสาวคนนั้นร้อง ฉันนี่เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนเสร็จแล้วโถ บางบ้านท่านออกใหญ่โตแต่ท่านไม่ยักกระปุกอะไรฉันเคยไปขายบางทีท่านก็เหมาหมดเลยวันนี้เรื่อยเปื่อยมาทางนี้นึกว่าเป็นอย่างนั้นบ้างที่ไหนได้มาเจอเอาบ้านดอกไม้เข้าเหมือนกันแม่แวนด้านั้นของท่านช่างงามเหลือเกินเห็นจะเป็นฝีมือของเธอละสิจ๊ะ เสียงหล่อนไพเราะหูตาหล่อนค่อนข้างเจ้าชู้นิดๆใบหน้าหล่อนยิ้มละไมอยู่เป็นนิดเสือเหลี่ยมก็พอใจจะสนทนาด้วยเพราะมันไม่เสียหายอะไร จ้าจ้าฉันดูแลคนสวนอื่นให้เขาทำกัน ทันทีนั้นหล่อนก็นั่งยองๆลงเมื่อเห็นหญิงสาวรุ่นคนหนึ่งเดินผ่านไปหล่อนสวมกางเกงแพรสีโศกสวมเสื้อขาว แม่เห็นจะเป็นบุตรธิดาของท่านสวยอะไรอย่างนี้เกิดมายังไม่เคยเห็นใครสวยกระชดกระชอยยิ่งกว่านี้ เสือเหลี่ยมนั้นหากใครมาสรรเสริญเยินยอนายสาวของเขาแล้วเขาก็มีความพอใจยิ่งนักที่จะได้ฟังและฟังยังไม่เบื่อเสียด้วยแต่ว่าหญิงผู้นั้นไม่ใช่นายสาวของเขาเขาจึงว่า เป็นหลานของท่านนะจ๊ะชื่อคุณคำหอมโอ้ยลูกท่านมีคนเดียวสวยยิ่งกว่านี้สวยยิ่งกว่าอะไรดีโถท่านมีบุตรหญิงคนเดียวเหรอจ๊ะจ้ะ แหวนรู้สึกว่าช่องทางของไอ้เสือพลอยเห็นจะดีและการที่จะเข้ามาตีสนิทกับคนในบ้านก็เห็นจะไม่มีใครดีกว่าเจ้าคนร่างใหญ่หน้าตาคมคายคนนี้แต่ว่ามีความเป็นคนบ้านนอกอยู่หน่อยๆคุยกันอยู่สักครู่แหวนก็ลาแล้วบอกว่า เห็นจะไม่ได้การต้องเอาดอกไม้ไปส่งที่วังพระองค์หญิงท่านเสียก่อน เรื่องขายดอกไม้มันไม่ค่อยคุ้มความเหนื่อยยากเลยทีหลังเห็นต้องขายขนมว่างๆจะแวะมาทางนี้อีกลาละจ้าจ้าหากว่าขายขนมเสือเหลี่ยมว่ายังคนเจ้าชู้บางทีจะอุดหนุนให้พุงกางทีเดียวแต่ดอกไม้ไม่รู้จะอุดหนุนอย่างไรจ้าอ๋อพูดเท่านี้ก็อิ่มใจแม่ค้าดอกไม้แล้วละจ้าลาละนะจ้าวันหนึ่งฉันคงจะทำให้พุงกางให้ได้ ทิ้งหางตาไว้พอเป็นไมตรีในวันหน้าแล้วแม่ค้าผู้เป็นสายคนร้ายก็หน่วยนาดออกจากบ้านนั้นไป เย็นวันนั้นนิดลงมาเดินเล่นข้างล่างแต่ทุกคราวไปเมื่อหล่อนปรากฏกายของหล่อนให้เป็นที่ประจักษ์ตาของเสือเหลี่ยมคราวใดเมื่อนั้นสายตาของเขาต้องเฝ้ามองหล่อนอย่างเป็นห่วงโบงใยอยู่เป็นนิดเขาจึงรู้ว่าคราใดหล่อนเงียบเหงาและคราใดหล่อนละลื่นชื่นบานกิริยาของหล่อนทำให้เสือเหลี่ยมยังรู้ถึงจิตใจและความผาสุกของหล่อนได้หล่อนเดินไปบนถนนเล็กในบ้านอย่างเลื่อนลอยบางคราวก็หยุดมองพื้นน้ำในบ่อกว้างใหญ่อย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งหล่อนนั่งที่เก้าอี้ริมบ่อยกมือขึ้นเสยผมด้วยกิริยาเศร้าหมองยิ่งนักนั่นเองเสือเหลี่ยมจึงเดินเข้าไปหาแต่แล้วก็ชะงักเมื่อเห็นอีกสาวหนึ่งร่างท้วมผิวขาวผ่องกว่านิดเดินลงบันไดตึกโบกมือร้องเรียกนิด พี่นิดพี่นิดคะ นั่นคือคำหอมซึ่งบัดนี้นิดมีความปรารถนาที่จะให้คบหาสมาคมใกล้ชิดกว่าเหลี่ยมที่เป็นเช่นนั้นเพราะเหลี่ยมเป็นคนฉลาดสามารถยังความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ของหล่อนบางคราวก็พูดเสียดแทงความรู้สึกบางอย่างที่หล่อนไม่ปรารถนาจะให้ใครรู้และบางคราวหล่อนก็รู้ในจิตใจของหล่อนที่แข็งกร้าวหรืออ่อนแอลงไปซึ่งความรู้สึกเช่นนี้ปัจจุบันหล่อนไม่ต้องการหล่อนต้องการความสุขที่ไม่ต้องคิดต้องฝันต้องการหาคนที่จะทำให้สมองของหล่อนผ่าออกมาจากความใฝ่ฝันซึ่งมันทำลายหล่อนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน หล่อนโบกมือเรียกคำหอมเข้ามาหาแล้วทัก สวยจริงคำหอมสวยขึ้นทุกวันแต่กำลังจะอ้วนแล้วหาเรื่องลดความอ้วนบ้างหรือเปล่าก็ขี่จักรยานค่ะหล่อนบอกพี่เลียมบอกว่าขี่จักรยานแล้วกินไขมันให้น้อยลงนิดลืมตาโพลงขี่รถถีบดีทีเดียวฉันอยากขี่บ้างเธอมีเหรอโอ้ยรถไม่ดีหรอกค่ะรถเด็กๆมันขี่ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆเหนื่อยแทบขาดใจค่ะคุณนิดอยากขี่บ้างเหรอคะอยากสิอยากเป็นที่สุดหล่อนหัวเราะอย่างเย้ยย้อตัวเองนี่ฉันมัวไปบ้ากับไอ้เรื่องที่ไม่ควรจะบ้าไอ้เรื่องสนุกนี่สิไม่ไปยุ่งกับมันเหลวไหลอย่างร้ายกาจเอาละฉันจะบอกแม่ท่านว่าอย่าขี่รถถีบแล้วเธอเล่าถีบเก่งหรือยัง <laughs> คำหอมหัวเราะคิกคักอย่างภาคภูมิคล่องแล้วค่ะคล่องเที่ยวคล่องมากเลยค่ะแล้วก็ยกมือขึ้นปิดปาก <laughs> คุณนี้คงไม่รู้หรอกที่คำหอมว่าคล่องน่ะคล่องในการตกยังไงแล้วคะเมื่อวานนี้มันเลื่อยเปื่อยไปยังไงไม่รู้ลงไปในคูเลยว่าจะเลี้ยวแต่มันก็เลี้ยวไม่ได้เหมือนผีอะไรมาคอยฉุดไว้ไอ้เท้าก็ไม่หยุดนะคะจะหยุดเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดหลุนหลุนไปแล้วก็วิ่งลงน้ำไปเลยท่านเจ้าคุณหัวล่อล่าเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปซื้อกัน2 คันเลย ดังนั้นรุ่งขึ้นตอนเช้านิดก็ออกจากบ้านไปพร้อมไพฑูรย์และเจ้าคุณพ่อเกือบเที่ยงรถยนต์คันใหญ่ก็บรรทุกจักรยานมา2 คันไม่เอี่ยมเจ้าคุณได้รับการตำหนิจากคุณหญิงว่าไม่น่าจะตามใจเลยขาแข้งไม่เคยมีรอยแผลเป็นประเดี๋ยวได้เสียโฉมกันหรอกหน้าอกหน้าใจจะพังเอาซิด้วยนะแต่ท่านเจ้าคุณว่า เห็นจะไม่เป็นไรหรอกเด็กสมัยนี้ซนอย่างนี้คงไม่เป็นไรนักไม่ใช่เหรอแกจะได้เพลิดเพลิน แล้วก็กระซิบบอกกับคุณหญิง ไอ้อย่างนี้มันเป็นเด็กอย่าเพิ่งให้สาวเร็วหน่อยเลยจะทำให้แกอยู่กับเรานานจะทำให้ไม่คิดอะไร คุณหญิงก็เลยต้องยอมจำนนดังนั้นเสือเหลี่ยมจึงมีหน้าที่ใหม่อีกอย่างหนึ่งคือคอยเข็นจักรยานซึ่งคนสำคัญที่สุดในบ้านเป็นผู้หัดขี่เสือเหลี่ยมต้องทำงานหนักไหนจะต้องประคองรถไหนต้องเหนื่อยใจคอยประคองไม่ให้คนขี่ล่วงจากรถเสือเหลี่ยมวิ่ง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 จนลิ้นห้อยเพราะความเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าผู้อยู่บนรถส่งเสียงหัวเราะอย่างเจ้าเจ้ยบางครั้งก็เหนื่อยแทบขาดใจแต่เสือเหลี่ยมก็อดยิ้มไม่ได้เพราะชุ่มชื่นหัวใจที่ได้ยินเสียงหัวเราะของคุณหนูหรือบางคราวก็ได้ยินเสียงร้องอย่างตกอกตกใจของเจ้าคุณและคุณหญิงเมื่อเห็นรถจักรยานที่เขาเข็นเอียงวูบและคราวนั้นเขาต้องโอบร่างหล่อนไว้เพราะเจ้าคุณสั่ง รถพังช่างหัวมันตะเหลี่ยมอย่าให้คุณหนูลงไปตีลังกาบนถนนได้เป็นอันขาด ตลอดเย็นวันนั้นหล่อนจึงมีแต่เสียงหัวเราะและลืมความเศร้าหมองตลอดเวลาที่หล่อนได้รับความรื่นเริงจากจักรยานใหม่ นอกจากนี้แล้วก็คำหอมอีกคนหนึ่งซึ่งเสือเหลี่ยมยอมเหนื่อยเพื่อจะให้สองสาวขี่รถเป็นคำหอมมีความขลาดเอะอะก็มักจะเพ่นหรือไม่ก็ร้องแม้จะหัดมาก่อนนิดก็จริงแต่เสือเหลี่ยมว่าหล่อนจะต้องเป็นช้ากว่านิด เมื่อสิ้นสุดเวลาหัดเสือเหลี่ยมอาบน้ำแล้วออกมานั่งเล่นที่หน้าประตูบ้านใหญ่เวลานั้นใกล้ค่ำแล้วเสือเหลี่ยมอาจเห็นว่าเป็นการบังเอิญแต่ความจริงมันไม่บังเอิญเพราะว่านางสาวที่เมื่อวันวานเอาดอกไม้มาขายที่บ้านมีเจตนาจะพบเขาอยู่ก่อนแล้วและเมื่อพบหล่อนก็ยิ้มให้เสือเหลี่ยมทันที อันรูปโฉมโนมพรรณของหล่อนก็จัดว่าเข้าขั้นงามพอที่เสือพลอยหมายมั่นปั้นมือจะเอามาเป็นสมบัติของตนทั้งเสือคล้อยก็ชักมีทีท่าว่าจะเอาเช่นนั้นเช่นกันฉะนั้นคนอย่างเสือเหลี่ยมผู้ห่างไกลจากความเย้ายวนของเพศตรงกันข้ามฉะไหนจะไม่เกิดความสนใจในหญิงผู้มองเห็นแล้วแน่ใจว่าเป็นคนมีฐานะชั้นเดียวกับตนหากจะหมายมั่นก็คงไม่พ้นวิสัยดังนั้นเสือเหลี่ยมจะเกิดความครึ้มใจอารมณ์หนุ่มที่สงบมานานไหวตัวด้วยประการฉะนี้ วันนี้ไม่ขายดอกไม้แล้วจ้ะร่อนหยุดบรรจงยิ้มอย่างอ่อนหวานแล้วว่าเปล่าจ้ะไม่อยากขายเสร็จแล้วมันเหนื่อยไม่ค่อยจะคุ้มตัวฉันก็ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการขายดอกไม้โนนจ้ะไปติดต่อเรื่องขนมมาส่งนี่เสร็จงานเรียบร้อยแล้วเอาละจ้ะ เริ่มลุกขึ้นออกเดินแหวนชะลอฝีเท้าเพื่อเปิดโอกาสให้ฝ่ายชายเข้าทอดสนิทกับหล่อนมันจึงสนิทกลมกลืนกันไปได้โดยฝ่ายชายเดินเคียงขึ้นมาแล้วตั้งต้นเล่าว่าวันนี้ออกจะเหนื่อยกว่าวันธรรมดาสักหน่อยเพราะนายสาวของเขาทั้งสองเพิ่งจะหัดรถเขาต้องเป็นคนวิ่งเข็นเขาเล่าถึงความเป็นห่วงของเจ้าคุณพ่อของนิดว่าถนอมลูกอย่างไร หญิงผู้ซึ่งไม่ได้มีสันดานเป็นโจรมาแต่กำเนิดหากแต่ว่าอยู่ในฐานะค่อนข้างยากจนและได้คลุกคลีโชกโชนกับการต่อสู้เพื่อยังชีวิตอยู่ในโลกนี้เมื่อได้ฟังคำบรรยายซื่อๆของคนที่พูดไปตามที่ได้เห็นว่าความรักของพ่อกับลูกเป็นอย่างไรความน่ารักน่าเอ็นดูของนายสาวตนเป็นอย่างไรก็อดห้ามใจไม่ให้ไปตามคำเหล่านั้นเสียมิได้แหวนจึงฟังคำบอกเล่าอย่างสนใจและพลอยขบขันไปด้วยเมื่อตอนที่เสือเหลี่ยมเล่าว่ารถทำท่าจะล้มท่านนายพลเอตโลอย่างไรหล่อนก็พลอยขันกับท่าทางของผู้เล่าไปด้วย ครั้นถึงร้านเจ๊กปากซอยเขาชวนหล่อนเข้าไปในร้านเราว่าหาอะไรกินกันสักหน่อยไหมจ๊ะ หล่อนทำจริตทิ้งหางตาหวานหวานอ๋อพอเย็นเข้าพวกผู้ชายนะอดไม่ได้จะกินเหล้าก็ได้จ้ะแต่ฉันกินน้ำแข็งกับน้ำหวานนะส่วนเธอจะกินเหล้าก็ตามใจเถอะ เขารู้สึกพอใจในอัธยาศัยของหล่อนมากยิ่งขึ้นเมื่อทั้งสองเข้าไปนั่งในร้านมีชายสองคนนั่งอยู่ก่อนแล้วเห็นได้จากขวดเหล้าซึ่งพลองเกือบจะหมดขวดแต่เสือเหลี่ยมและหญิงสาวไม่ได้สนใจเขาสั่งผัดคะน้าจานหนึ่งเหล้ายาถ้วยหนึ่งแล้วสั่งน้ำหวานให้แหวนแหวนถามว่า หมดเปลืองอย่างนี้เงินเดือนพอกินเหรอจ้าไหนจะครอบครัวอีก <laughs> เขาหัวเราะคืนฉันไม่มีครอบครัวหรอกตัวคนเดียวจ้ะเงินเดือนเหรอไม่รู้จะใช้อย่างไรท่านให้เรื่อยใจท่านอย่างกับแม่น้ำเจ้านายฉันทุกคนท่านเลี้ยงฉันอย่างดียิ่งเรื่องการเงินการทองไม่ค่อยขาดแคลนหรอกจ้ะเพราะบางเวลาฉันก็ไม่มีเรื่องใช้แต่ไอ้เหล้านี่มันอดไม่ค่อยจะได้แต่ฉันไม่กินมากเท่านั้นกินให้มันคลึกคลื้นหน่อยแล้วก็กินข้าว3 ทุ่มก็ตรวจตาบ้านนิดหน่อยเข้านอนหมดเรื่องกัน เธอไม่เห็นบอกชื่อฉันเลยแหวนกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นยิ่งขึ้นแล้วเธอเล่าเขาย้อนถามหน้ายิ้มยิ้มฉันชื่อแหวนเอ้ยชื่อชุ่มจ้ะหล่อนพังปากฉันชื่อเหลี่ยมแต่คุณหนูท่านไม่เรียกท่านให้ชื่อใหม่ว่าสมบุญเขาเล่าไปตามความจริงเพราะนิดไม่อยากให้ชื่อเหลี่ยมเป็นชื่อคอยสะกิดความเป็นไอ้เสือของเขา ฉันเรียกพี่สม เพราะนิดไม่อยากจะให้ชื่อเหลี่ยมเป็นชื่อที่คอยสะกิดความเป็นไอ้เสือของเขา ฉันเรียกพี่สมเป็นอย่างไรดีฉันออกจะชอบเสือเหลี่ยมว่าเอาน้ำหวานมาแล้ว เสียงหัวเราะมันออกจะ เอาน้ำหวานมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเสียงหัวเราะมันออกจะกวนไปสักหน่อยเว้ยมีเสียงดังขึ้นจากโต๊ะของชายสองคนเป็นสิ่งที่ทั้งแหวนและเสือเหลี่ยมแน่ว่ากระทบมาทางตนแหวนนั้นเคยเห็นการต่อสู้มาไม่น้อยแล้วก็นึกในใจว่าอยากดูฝีไม้ลายมือของนายสมบุญคนนี้สักหน่อยว่าอย่างไรเขายกแก้วเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวหมดแล้วพยักหน้าเรียกอีกแก้วหนึ่งความจริงที่เขาดื่มเช่นนั้นเขาต้องการระงับความพุ่งพล่านของอารมณ์ที่มันวูบขึ้นมาเตือนวิญญาณเก่าของเขาวิญญาณที่เต็มไปด้วยความดุดันและบ้าเลือดเขาสัญญากับนิดว่าเขาจะไม่โมโหร้ายการที่เขาให้สัญญาเช่นนั้นเขารู้ดีว่านิดไม่อยากให้เขาได้รับความเดือดร้อนมันเป็นความหวังดีของหล่อนโดยแท้ แล้วเสียงที่เขย่าวิญญาณความบ้าเลือดก็ก้องมาอีก ไอ้มันเจ็บกันไม่ดูตาม้าตาเรือกูก็แย่สิโว้ย เท่านั้นเองเสือเหลี่ยมก็ลุกจากเก้าอี้เดินไปที่โต๊ะนั้นเพราะเขาไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในที่นั้นด้วยก็ย่อมจะไร้ปัญหาใดๆว่าเจ้าสองคนนั้นจะไม่ลวนเขาพี่ชายหน้าเขายิ้มดุๆดวงตาบอกชัดว่าอารมณ์ร้อนเราอู่เรากับเพลิงก่อนที่จะเปรยว่า ใครมีปัญหา เท่านั้นเองทั้งสองผู้เป็นทาสน้ำเมาก็ร้องขึ้นว่าเฮ้ยนักเลงเหรอเฮ้ยนายไม่รู้จักนายจ่ายเหรอ สิ้นเสียงคำว่าไม่รู้จักนายจ่ายเหรอเท่านั้นเองไอ้นายจ่ายก็ลงไปดิ้นเป่าฝุ่นอยู่ข้างล่างสหายนายจ่ายขยับตัวก็โดนประโคมเข้าให้ที่เอวลงไปพังภาพอยู่เคียงข้างนายจ่ายครั้นแล้วขวดเหล้าของโต๊ะนายจ่ายนั่นเองก็เข้าไปอยู่ในมือของเสือเหลี่ยมนายจ่ายยกมือไหว้พลางร้อง อย่าพี่อย่าพี่เราไม่มีเรื่องอะไรกัน เขาวางขวดเหล้าลงบนโต๊ะแล้วเดินยิ้มดูๆกลับมาแหวนยิ้มยังพอใจที่เห็นเขาทำงานได้รวดเร็วน่าชมเชยฉะนั้นเมื่อเขากลับมานั่งวิสัยนักเลงอันอยู่ในสันดานของหล่อนก็ทำให้หล่อนกระดกนิ้วเรียกเจ๊กซึ่งแท้จริงมีความคุ้นเคยกับเหลี่ยมเป็นอย่างดีและรู้ว่านิสัยคนอย่างเขาไม่ชอบหาเรื่องใครแหวนสั่งเหล้ามาให้เขาอีกขวดหนึ่งแล้วบอกกับเขาว่า พี่สมเป็นคนดุจริงแต่ไม่ได้ดุอย่างคนเกะกะคนนิสัยอย่างนี้ฉันชอบ เสือเหลี่ยมเหลือบมองชายสองคนอย่างเชิงนักเลงที่เต็มไปด้วยไหวพริบเมื่อเห็นชายทั้งสองลุกลี้ลุกลนออกจากร้านเจ๊กเจ้าของร้านก็เข้ามาบอกเขาว่าชายสองคนนั้นหาใช่นักเลงอะไรไม่แต่ว่าเมื่อกินเหล้าเข้าไปหน่อยก็อวดศักดาว่าเป็นนักเลงแต่ว่าพวกชายทั้งสองมีมากให้เหลี่ยมระวังตัวสักหน่อยตอนนี้เองแหวนชักใจคอไม่ค่อยดีแต่เสือเหลี่ยมกลับพูดว่า ปล่อยให้มันขนเอาพวกมันมาคนเราเกิดแล้วอย่างมากก็ตายไม่มีอะไรน่ากลัวสักนิดเดียวเขาว่าเท่านั้นก็เปิดพุงให้เจ๊กเจ้าของร้านดูว่าที่พุงเขามีมีดซุยขนาดเขื่องพอจะคว้านพุงใครต่อใครให้เป็นศพไปได้หลายคนอัวไม่อยากมีเรื่องกับใครแต่หากอัวหลบหนีไปเสียมันจะเข้าใจว่าอัวหนีมันจะติดตามไปมีเรื่องไม่รู้จักหยุดหย่อนเพราะฉะนั้นให้มันมากันเถอะจะได้รู้แล้วรู้รอดกันไปเธอกลัวเหรอเปล่าหล่อนตอบเร็วอย่ากลัวเลยว่าฉันจะมีเรื่องให้เธอเดือดร้อนขอให้ดูใจฉันบ้าง แหวนมองหน้าเสือเหลี่ยมด้วยสายตาประหลาดมองอยู่เป็นนานแล้วยิ้มที่มุมปากเป็นยิ้มที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ดวงตาหล่อนจ้องจับอยู่ที่ดวงหน้าเขาเสือเหลี่ยมในตอนนี้เกือบจะลืมความเคร่งเครียดด้วยการยิ้มกับหล่อนแล้วดื่มเหล้าที่เจ๊กเอามารินให้แล้วก็ตักกับแก้มกิน ไอ้เรื่องพันนี้ฉันไม่อยากแตะต้องมันเสือเหลี่ยมว่าฉันเองแทบเป็นผีหัวขาดก็ไอ้เรื่องพันอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้อยากมีความสุขทำมาหากินพอเลี้ยงตัวรอดไปเท่านั้นเองแล้วก็รับใช้เจ้านายที่เหมือนอย่างกับพ่อกับแม่ท่านต่อไปให้ตายสิแหวนว่าฟังพี่เล่าถึงความใจดีของเจ้านายพี่แล้วฉันแทบไม่อยากคิดอ่านขายขนมเลยอยากไปเป็นขี้ข้าท่านบ้างแล้วไอ้คนเราเนี่ยมันเหนื่อยมันมีงานหนักอย่างไรก็ตามหากแต่ว่าได้เจ้านายที่ท่านเป็นคนมีใจคอเมตตาอารีงานหนักมันจะกลายเป็นไม่หนักไปไอ้ที่เหนื่อยมันจะไม่รู้เหนื่อยเสียด้วยจริงนะพี่ฉันว่าอย่างนี้จริงจริงแล้วแม่คุณไอ้ฉันพอเห็นท่านว่าทำงานหนักหน่อยก็ว่าให้คนอื่นมันทำแกจะมาเหน็ดเหนื่อยมากเกินไปไม่ค่อยจะชอบไปพักเสียบ้างท่านชอบพูดแบบนี้กับฉันท่านปราณีเรากระทั่งเราละอายตัวเราเองว่าไปทำท่าทางอะไรแล้วท่านจึงเห็นว่าเราเหนื่อยนักปะโถเอ้ยโอ้ ยิ่งคุณหนูนะยิ่งไม่มีอะไรถือตัวเอะอะก็น้าจ๋าน้าจ๋าหนูจะเอาอย่างนั้นหนูจะเอาอย่างนี้น้าจ๋าวิ่งเข็นรถจนลิ้นห้อยไม่ยักกันเหนื่อยนะน้าจ๋าได้ยินแต่เสียงแกหัวเราะเท่านั้นใจมันพองอยากทำให้แกมีความสุขเพราะแกมีความสุขไอ้เราก็มีความสุขคนใช้ที่บ้านทุกคนไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหมเห็นคุณหนูหน้าบึ้งเท่านั้นไม่มีความสุขไปตามๆกันใครก็อยากให้เธอหัวเราะพอเธอหัวเราะได้เท่านั้นไอ้คนที่บ้านเหมือนอย่างกับเป็นบ้าหัวเราะกันจนไม่มีสละคราวนี้เกลียวกราวทีเดียว แหวนหลับตาแล้วก็ยิ้ม พี่สมทำให้ฉันนึกถึงอะไรต่อมีอะไรมาก ดังนั้นเองราตรีนั้นเมื่อแหวนกลับไปยังรังของเสือพลอยและเสือคล้อย มีอะไรคืบหน้าบ้างแหวนเสือพลอยตรงเข้าจับมือแต่แหวนดึงมือออกเสียอย่างรวดเร็วมีเหมือนกันมีแน่เทียวมันว่ายังไงบ้างมีทางเข้าไปทำงานในบ้านนั้นได้ไหมก็พอมีทางหล่อนตอบสั้นๆแต่ว่าหากฉันก็ไปทำงานในบ้านนั้นเวลามีเรื่องเกิดขึ้นฉันหลบมาเสียด้วยพี่คิดหรือว่าฉันจะปลอดภัยคนอื่นหนีไปอย่างสบายแต่ฉันหลบดีก็ดีไปหลบไม่ดีก็ตารางเท่านั้นเองอ้าวแล้วกันนี่ใจอ่อนเสียแล้วเหรอแม่น้องสาวไอ้เสือคล้อยยื่นหน้ามาถามใครว่าล่ะหล่อนพูดเสียงเขียวใครว่าใจอ่อนแต่ต้องคิดให้ดีบ้างสินะใจอ่อนใจแข็งไม่สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเข้าตารางใครจะมาเข้าแทนแต่ครู่เดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนแหวนจะบังเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาจึงไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงเช่นเดิมแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวแก่ลู่ทางที่จะเข้าไปเป็นคนใช้ในบ้านเจ้าคุณทรงให้ไอ้เสือทั้งสองฟังตอนท้ายหล่อนว่าพี่ก็ต้องคิดเอาเองละกันไอ้งานอย่างนี้ฉันไม่เคยทำมาก่อนจริงล่ะมันได้เงินเป็นก้อนเป็นกำแต่เราไปคิดว่าจะได้เงินอย่างเดียวกับไรได้พลาดพลั้งอย่างไรอาจเสวยตารางได้เหมือนกัน แต่สองเสือไม่ได้คิดถึงเรื่องตารางกลับมีความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเอาตัวรอดได้เสมอเรื่องตารางกับเขาเป็นอันว่าแยกทางกันโดยเด็ดขาดผิดนักก็ตายเท่านั้นเองความรู้สึกของแหวนกับความรู้สึกของไอ้สองเสือจึงแตกต่างกันดังนี้สองไอ้เสือก็ช่วยกันปลอบโยนอีกพักหนึ่งแหวนก็เอออวยไปด้วยแล้วหล่อนก็แยกมานอนเสียกับห้องพี่สาว หล่อนปรารภกับหวานว่าในชั้นแรกหล่อนคิดว่ามันไม่มีอะไรมากแต่สองไอ้เสือเพิ่มงานให้หล่อนทำมากยิ่งขึ้นเสียแล้วหล่อนรู้ตัวว่าฐานะของหล่อนใกล้อันตรายยิ่งขึ้นพี่สาวหล่อนถอนใจยาวแล้วปรารภขึ้นบ้าง ตั้งแต่ฉันได้เขาเป็นผัวก็หาได้มีความสุขแม้แต่สักนิดเกือบจะว่านอนไม่หลับกินไม่ได้ก็ว่าได้มันมีแต่ความหวาดระแวงว่าจะได้รับความเดือดร้อนอย่างสาหัสเขาสักวันหนึ่งเป็นแน่แท้ไอ้เรามันรักเขาแต่เขาไม่ได้คิดถึงความรักของเราเสียบ้างเลยจริงหรอกเงินทองเป็นร้อยเป็นช่างที่ได้รับจากเขาแต่ก็ไม่ใช่จะอยู่ในพกในห่อเราเมื่อไหร่ได้มามันก็หมดไปเพราะเหล้าเพราะยาเขานั่นเองคิดแล้วมันก็เบื่อโลกเสียจริงๆ แหวนไม่ได้พูดว่าอะไรคงนอนลืมตาปริบๆฟังพี่สาวพูดต่อไป ไอ้อย่างนี้ไปได้ผัวที่มันยากมันจนขอแต่ว่าให้เขารักเราฝากผีฝากไข้เขาได้แม้ว่าจนเรายังมีกำลังวังชาช่วยกันทำกินมันยังมีแต่เหนื่อยร่างกายอย่างเดียวไม่ต้องเหนื่อยใจอย่างทุกวันนี้พี่น่ะมันคิดผิดไปเสียแล้วถลำทั้งตัวถลำทั้งใจ ครั้นแล้ววันรุ่งขึ้นแหวนก็ไปรอพบเสือเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งตามอำนาจบัญชาของพี่เขยของหล่อนวันนี้หล่อนมีสีหน้าบอกชัดว่าเต็มไปด้วยความเป็นห่วงกังวลคำปรารภของพี่สาวยังก้องในความรู้สึกของหล่อนแม้กระทั่งพี่สาวของหล่อนเป็นเมียไอ้เสือซึ่งยังไม่แน่ว่าเมื่อใดชะตาของมันจะดับสูญแต่ก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาที่ต้องคอยหลบหลีกหากเจ้าหน้าที่ตามกลิ่นตามรอยได้เมื่อไหร่มันคงต้องตายแน่นอนฉากประหารต้องเกิดขึ้นแหวนไม่มีความสุขหวานก็คงไม่มีความสุขเหน็ดเหนื่อยหวาดกลัวภัยร้อยแปดพันเก้ากันแน่ๆหล่อนได้ยินแต่คำปลอบประโลมใจของไอ้เสือทั้งสองให้ระลึกถึงเงินเงินเงินเท่านั้นที่จะช่วยให้หล่อนมีความสุขแต่เงินกับคุกตารางเมื่อเทียบกันแล้วแหวนไม่ใช่คนกล้าอะไรนักหนาอย่างไรหล่อนก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่นั่นเองขณะเมื่อหล่อนยืนเก๊ะๆกังๆอยู่หน้าบ้านหล่อนเห็นหญิงสาวทรงโฉมสองคนเดินออกจากประตูบ้านคนหนึ่งหล่อนจำได้ว่าเป็นคนที่เสือเหลี่ยมบอกว่าเป็นหลานของท่านถ้ากระนั้นอีกคนหนึ่งก็ย่อมเป็นธิดาของท่านในโอกาสนั้นหล่อนจึงพินิจพิจารณาธิดาเจ้าคุณทรงอย่างพินิจพิเคราะห์แม้หล่อนจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ต้องยอมรับว่าธิดาท่านนายพลช่างเป็นหญิงสาวสวยสินิกาไลสวยจริงๆชวนพิษยังจับใจเลยทีเดียวแล้วหล่อนก็อดไม่ได้ที่จะหวนไปคิดถึงคำบอกเล่าของเสือเหลี่ยมเขาบอกหล่อนถึงความรักของท่านเจ้าคุณที่มีต่อธิดาคนนี้ของท่านเขาบอกหล่อนว่าคุณหนูของเขามีอารีจิตอย่างไรความรู้สึกของคนในบ้านนี้รู้สึกต่อหล่อนอย่างไรเจ้าของดวงหน้าที่หล่อนยอมรับว่าสวยแท้จริงมองหล่อนแล้วก็ยิ้มถามหล่อนด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานละมุนละม่อมเป็นผู้ดีแท้ว่า คงหาใครในบ้านละกำมังจ้า หล่อนย่อกายลงอย่างคารวะแล้วตอบไปอย่างเรียบร้อยอ่อนน้อม อยากพบพ่อสมบูรณ์สักหน่อยเจ้าค่ะคุณ เลิกคิ้วชงนแต่พอนึกได้ว่านี่คือนามใหม่ที่ตั้งให้แต่หล่อนไม่เคยเรียกก็หัวเราะ อ๋อสมบูรณ์เข้าไปสิจ๊ะเดินไปถึงสนต้นที่3นั่นแล้วเลี้ยวลงทางเล็กด้านขวามือถ้าเดินตรงไปอีกหน่อยจะพบบ้านพ่อสมบูรณ์อยู่ที่นั่นไปเถอะจ้าไม่มีสุนัขดอก แหวนกระพุ่มมือไหว้แล้วออกเดินตรงตามทางที่หล่อนบอกนิดหันมายิ้มกับคำหอมแล้วว่าเห็นบอหล่อนพยายามจะเรียนพูดภาษาเหนือน้าเหลี่ยมของเราเก่งเหมือนกันนะสวยไหมงามเจ้าคำหอมว่านิดก็หัวเราะกอดไหล่หล่อนเธอพูดอย่างนี้เพราะฉันจะหัดพูดบ้างดูมันขัดขัดแต่ก็ช่างเถอะเราจะไปเที่ยวเหนือกันสักพักหนึ่งฉันคงพูดได้มากแต่เวลานี้ต้องขอหัดกับคำหอมก่อนนะน้าเหลี่ยมเราเป็นคนเงียบๆแอบไปก็ล็อกก็ติกเอาคนนอกบ้านท่าทางเก่งเสียด้วย ทั้งสองหยุดคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านสักครู่หนึ่งก่อนจะกลับเข้าไปในบ้าน